เอาล่ะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Benz Rc นะครับ ก็คือ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนจานเบรกนะครับ เพราะตัวเดิมนะครับมันขึ้นสนิมนะครับ ใช้งานมาเกือบครึ่งปีแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นจานเจาะนะครับ นะครับ เป็นลายแบบนี้นะครับ ราคาก็หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทของเวฟหนึ่งร้อยสิบนะครับ ก็คือ ที่ผมเปลี่ยนไปตอนนั้นก็มีแค่สายเบรกนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มเก็บเงินแล้วนะครับ ก็จะหาซื้ออะไรมาใส่ Rc นะครับ ก็คือ ตอนนี้ Rc มันยังไม่สุดนะครับ มันยังไปได้สุดกว่านี้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดนะครับ ก็ต่อไปก็จะเปลี่ยนผ้าเบาะนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมไปหายืมหกเหลี่ยมนะครับ ในหมู่บ้านก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ไม่มีหกเหลี่ยมนะครับ ก็เดี๋ยวไปหาหกเหลี่ยมก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือหกเหลี่ยมมันมันอยู่ร้านช่างนะครับ ก็แกไม่ให้ยืมมานะครับ ก็แกกลัวมันหายนะครับ ก็ก็เลยต้องเอาไปเปลี่ยนอยู่ร้านนะครับ เดี๋ยวจะประกอบคืนนะครับ
ดีเจโยเชฟเชฟเชฟ
ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเก็บเงินซื้อผ้าเบาะใหม่อยู่นะครับ ทรงก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะเก็บตังค์เปลี่ยนผ้าเบาะ เปลี่ยนสเตอร์ เปลี่ยนโช้คหลังนะครับ เหลืออีกเยอะนะครับ กว่าจะเก็บรายละเอียดนะครับ หมด ส่วนอาร์มก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นอาร์มไม่ไม่อาร์มย่นก็อาร์มยืดหนึ่งนิ้วนะครับ ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ